ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟสมุนไพรชั้นดี สามสิบหก ชนิดค่ะ เกิดมาทั้งทีนะคะ ก็ขอมีทรัพย์เพิ่มพูนและความรักที่สมหวัง หากท่านมีคู่เลข หกเจ็ด หรือ เจ็ดหก ในเบอร์โทรศัพท์ เจ็ด ตัวหลังนะคะ ถือว่าคุณพลาดมากค่ะ เพราะว่าเลขคู่นี้นะคะ จะละลายทั้งทรัพย์ และความรักก็ไม่มีทางลงตัวจ้า ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะ อธิบายความหมายได้ดังนี้ค่ะ เลข หก นะคะ เป็นตัวแทนของดาวศุกร์ จะส่งผลให้ผู้ใช้ค่ะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆ และหาเงินเก่ง มีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสายนะคะ อันนี้ไม่เถียงค่ะ แต่ก็ต้องกลับมาดูข้อเสียของเลข หก กันบ้างนะคะ เพราะว่าเลข หก คือการมีความสุขความหลั่นล้า ความสนุกสนาน ถ้าจับคู่ผิดกับตัวเลขที่ไม่เหมาะสม จับคู่ผิดชีวิตก็เปลี่ยนจ้า เนื่องจากวันนี้นะคะ เลข หก ของเราค่ะมาจับคู่กับเลข เจ็ด ซึ่งเลข เจ็ด นะคะ หมายถึงความเครียด ความเหนื่อย ความลำบาก การสงสารผู้อื่นค่ะ และเป็นคนจิตใจดี ช่วยเหลือผู้อื่นจนต้องลำบาก เรียกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด กลายเป็น หกเจ็ด หรือ เจ็ดหก และถ้าวันนี้นะคะ เราจะเปรียบเทียบให้เห็นแบบชัดเจน เจ็ด คือหยินเป็นสีดำค่ะ หก คือหยางเป็นสีขาว เลขสองตัวนี้นะคะ มาประกบคู่ ตัวติดกันค่ะ ช็อตสนั่นหวั่นไหวไม่มี power หก คือความสุขค่ะ เจ็ด คือความเครียด หก คือความยิ้มแย้มเสน่ห์จัดเต็ม เจ็ด คือหน้าแก่ยิ้มยาก เลขหกมีเงินค่ะ หาเงินเก่งนะคะ เลขเจ็ดค่ะ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ช่วยเหลือผู้อื่นจนกระเป๋าฉีก คงปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าเลขสองตัวนี้นะคะ แตกต่างกันแบบสุดขั้วแบบเห็นได้ชัด ส่งผลร้ายแน่นอนค่ะ ใช้คำว่าส่งผลร้ายนะคะ ผู้ใช้จะมีปัญหาด้านความรัก รักร้าว แยกทาง รักรักเลิกเลิก ความรักจะคุ้มดีคุ้มร้าย พลัดพรากค่ะ มีปากเสียงกับคู่ของตนเองอยู่เสมอ ความรักมักไม่แน่นอนจ้า ส่วนด้านการเงินค่ะ เงินทองเข้ามาง่าย แต่ก็จ่ายคล่อง ละลายหมดสิ้น บางคนติดหนี้ติดสิน และบางคนถึงกับล้มละลายกันเลยทีเดียวละค่ะ เลขคู่นี้นะคะ ศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก เป็นศัตรูทั้งด้านการเงินและด้านความรักแบบชัดเจน หกเจ็ด หรือ เจ็ดหก สรุปไปเลยนะคะ ว่าเป็นตัวเลขที่ไม่แนะนำให้ใช้จ้า ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ความเชื่อไม่ใช่เรื่องที่ผิดค่ะ แต่ให้เชื่อแบบมีสติ นั่นหมายความว่านะคะ สติอยู่ที่ตัวเราก่อนในเบื้องต้น คิดพิจารณาให้ถ้วนถี่กับการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน เพื่อให้ชีวิตมีความผิดพลาดน้อยที่สุด สติมาปัญญาเกิดสเต็ปแรก และจากสถิติตัวเลขมงคลค่ะ เป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบ ที่จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของเราเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เรียนรู้ให้มากจากผู้รู้จริงเรื่องตัวเลขค่ะ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาปรับมาเลือกเบอร์โทรศัพท์ให้เหมาะสมกับตัวเรา เหมาะสมกับบุญบารมีของเรา ขาดสิ่งไหนเติมสิ่งนั้น เพื่อส่งเสริมให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง และมีความสุขตามมานั่นเองละจ้า ก่อนจะจบคลิปในวันนี้นะคะ ขอกำลังใจจากทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและสาระดีๆจากทางช่องของเรานะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ มีสมุนไพรถึง สามสิบหก ชนิดในซองเดียวค่ะ เช่น อะโวคาโด เชอร์รี่ มังคุด มะขามป้อมนะคะ เห็ดหลินจือ โสม งาดำ และส้มแขกเป็นต้นค่ะ กาแฟไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล และไม่มีครีมเทียมค่ะ มีอย. ร้อยเปอร์เซ็นต์ราคาเพียงถุงละ สองร้อยห้าสิบ บาท สองถุง สี่ร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นจ้า สนใจสั่งซื้อหรือสมัครตัวแทนจำหน่าย แค่พิมพ์คำว่าสีทองคอฟฟี่ หรือติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง หก หก สาม เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หก สาม ห้า หก สอง ค่ะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟทางเลือกใหม่ห่วงใยสุขภาพคุณค่ะ